ก่อนที่จะไปฟังรีวิวเนี่ยฝากทุกคนกด subscribe เป็นกำลังใจให้ Mr. Steve เพื่อไปถึง 10,000 subscribers แรกกันด้วยนะครับ วิญญาณเลขที่ 13 วันนี้จะมารีวิวหนังเรื่องนี้ครับใน Netflix ใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูกันมาก่อนนะครับ ส่วนใครที่ดูมาแล้วเนี่ยมาฟังกันเลย ขอบคุณทุกคนที่กด subscribe กันเอาไว้นะครับ โอเค เรามาคุยกันดีกว่า เหมือนที่ผมพูดไปตอนต้นนะครับ ใครที่ดูกันมาแล้วเนี่ยก็มาฟังรีวิวกันได้นะครับ เพราะว่าผมจะมีการสปอยเนื้อหาบางส่วน คนที่ยังไม่ดูเนี่ยผมแนะนำให้กด subscribe แล้วก็ค่อยกลับมาฟังนะครับ กดหยุดคลิปไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยกลับมานะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ความรู้สึกหลังดูเอาจริงผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากกับหนังเรื่องนี้ แต่ว่าเห็นแบบเลื่อนๆไปในฟีดแล้วแบบรู้สึกว่ากระแสมาดีนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยแล้วใน Netflix เนาะก็เลยว่าโอเค ดูสักหน่อยด้วยความที่ไม่มีอะไรดูนะครับ ก็เลยเปิดดู เอาอย่างแรกเลยนะ ความรู้สึกหลังดูนะครับ ความรู้สึกหลังดูเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าชอบนะ รู้สึกว่าเป็นหนังผีที่มีความแปลกใหม่ ไม่ว่าจะเป็นฉากการตุยต่างๆ รู้สึกว่าเฮ้ยมันโหดว่ะเฮ้ยมันแปลกตากว่าที่เคยเจอนะครับ แล้วก็นอกจากเราจะลุ้นแล้วเนี่ยว่ามันจะแบบผีจะออกมาตรงไหน คือลุ้นต่อว่าแบบมันจะตุยยังไง <laughs> เหยื่อแต่ละคนเนี่ยจะตุยยังไง อันนี้คือแบบชอบมาก ชอบโมเมนต์นี้มากนะครับ แบบทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวนี่ก็คือสามารถทำให้อีผู้หญิงคนนี้เนี่ยแต่ไม่ใช่สิ เหยื่อคนนี้เนี่ยตายได้เลยนะครับ คือแบบลุ้นสุดๆ ชอบมากนะครับ คือแอบเสียดายอยู่เหมือนกันที่ไม่ได้ไปดูในโรงภาพยนตร์ คือตอนนั้นน่ะ plan จะไปดูในโรงภาพยนตร์นะจริงๆนะครับ แต่ว่าพอเห็นแบบเห็นตัวอย่างออกมา เห็นนักแสดงนู่นนี่นั่น ก็ไม่ได้ไปดูนะครับ ตัดสินใจไม่ไปดู รู้สึกว่ามันดูแบบมีความ girly girly นิดนึง ก็คือมีความเป็นผู้หญิงเยอะนะครับ อาจจะแบบวิ่งกรี๊ดกราดกลัวผีหยอกล้อกันนู่นนี่นั่น ก็เลยแบบเสียดายตังค์ไม่ไปดีกว่านะครับ แต่พอได้มาดูใน Netflix ก็เลยแบบเอ้ย ถ้าได้ไปดูในโรงน่าจะมันเรื่องนี้นะครับ ก็ชอบอยู่เหมือนกัน แต่ก็มีหลายๆส่วนในเรื่องที่ผมรู้สึกว่าทำไมนะ ยังไงนะนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าผมมีความรู้สึกอยู่ 3 ระดับจากการดูหนังเรื่องนี้ มันจะเป็นอารมณ์แบบมาเป็นเส้นตรงแบบเนี้ย แล้วก็สูงขึ้นเหมือนกราฟพุ่ง แล้วก็ค่อยๆลงมาตอนท้าย แล้วก็แบบไปแบบเรียบๆ ประมาณนี้เลยนะ อารมณ์แบบปื๊ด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  ก็ทำไมถึงบอกแบบนี้ ก็เพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าเรื่องมันย้วยแบบ มันดูไม่บางอันมันต้องเล่า มันไม่ต้องเล่าก็ได้อะแบบเข้าเรื่องได้เลยแบบอยากเห็นผีแล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ตอนท้ายๆรู้สึกว่ามันเฉลยได้แบบได้ไม่ค่อยกลมกล่อมเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ยังมีความสยองขวัญที่มันยังแบกหนังเรื่องนี้เอาไว้อยู่นะ แล้วทำไมผมถึงรู้สึกประมาณนั้น เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ โอเค ประเด็นต่อมาที่จะพูดถึงก็คือบทแล้วก็การเล่าเรื่องนะครับ ผมรู้สึกว่าการเล่าเรื่องอย่างที่บอกนะครับ ต้นๆเรื่องเนี่ยผมแทบหลับเลย คือ เด็กผู้หญิงนะครับบูลลี่กันจิกหัวกันนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็แบบเอาคืนกันโอเคมึงทำกับกูอย่างนี้ใช่ไหมได้ งั้นกูจะอ่อยแฟนมึง เอาสิมึงจะทำยังไงนะครับก็คือเล่นกันไปเล่นกันมาโอเคยังไงยังไงจะไปไหนต่อปุ๊บ โอเค บุษบาตุย และหลังจากนั้นคือสนุกเลยนะครับคือผมแบบเฮ้ยชอบอ่ะ เอามายังไงยังไงนะครับดูไปก็อีหยังวะไปนะครับก็ ดูไปได้สักพักอ๋อโอเคมาไล่ฆ่าไล่มาไล่ฆ่าทำไม เขาทำอะไรให้มึงนะครับอันนี้คืองงจริงๆว่าทำอะไรพวกนี้ทำไมนะครับทำไมต้องมาไล่ฆ่าพวกนี้ คือหนังมันยังไม่ได้เฉลยเนาะมันก็ทำให้เราตั้งคำถามก็สนุกดีคือเหมือนผู้กำกับเลือกที่จะให้เรารู้เลือกที่จะให้เราเห็นในสิ่งที่เขาอยากให้เห็นก่อนแล้วก็อะไรที่ไม่อยากให้เห็นเนี่ยก็เอาไว้ไปพูดตอนท้ายประมาณเนี้ยซึ่งการเล่าเรื่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเราจะรู้ในสิ่งที่เขาอยากจะให้รู้เท่านั้นนะครับแล้วเราก็จะ ตั้งคำถามมากมายในระหว่างที่ดูว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้เอ้าทำอย่างนี้ทำไม ประมาณนี้ครับ อันนั้นคือการเล่าเรื่องแล้วก็ คอนฟ lict ที่ ใส่เข้ามานะครับ ผมชอบการแบบเอาคืนกันนะ <laughs> มันสนุกดีนะครับเหมือนนางผีบุษบาเนี่ยไม่ตอนที่ยังไม่ตุยนะก็มีการหลอกคุณจินตลาของเราเนี่ยว่า พากูไปสอนพิเศษหน่อย กูไม่กล้าไปนู่นนี่นั่นก็พาไปให้เสียเนี่ย ไปขายให้เสียว่างั้นเถอะนะครับส่วนนางเนี่ยรอดมาได้ก็เลยแบบเล่นอย่างนี้ใช่ปะ ได้นะครับก็แบบไปอ่อยแฟนเขานู่นนี่นั่นหาเรื่องให้เขาหัวเสียนะครับ จนนั่นแหละเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยบุษบาก็ ตุยผูกคอตายในโรงยิม ก็ ผมเนี่ยแอบเอ๊ะในตอนแรกแล้วแหละว่าโอเคเขาไม่ให้เห็นตอนที่นางผูกคอตายแสดงว่ามันต้องมีอะไร ซ่อนอยู่ต้องมีคอนฟ lict อะไรบางอย่างหรือว่าต้องมี story บางอย่างที่ อยู่เบื้องหลังความตายของนางแน่ๆต้องมีแน่ๆ ก็คือ เดาไว้อยู่แล้วว่าต้องมีนะครับแต่ก็นั่นแหละมาเฉลยตอนท้ายให้เราอยู่เนาะ โอเค ฉากสยองขวัญที่ผม เกริ่นไป ฉากสยองขวัญที่ผมเกริ่นไป ชอบเลยนะครับอันที่ชอบสุดๆเนี่ยผมชอบฉากที่ กันแฟนของนางผีบุษบาเนี่ย ที่โอเคฉากที่นางจะตุยเนาะนางอยู่บนรถเนาะคือผมเดาว่าโอเครถพุ่งไปข้างหน้าใช่ไหมมันต้องชนอะไรบางอย่างอ้าวชนจริงนะครับแล้วผมก็เดาว่าโอเคอีเหล็กที่อยู่บนหัวเนี่ยหล่นลงมาแล้วก็เสียบไปนี่ตุยแน่ๆแบบเอ้ยเสียบหรือยังเอ้ยเสียบหรือยังเสียบหรือยังคือลุ้นเลยคือเดาว่าอย่างงี้มันไม่รอดแน่ฉากนี้ไม่ครับ หนังแบบ พลิกไปอีกแบบก็คือให้รถเนี่ยถอยหลังมาแล้วหัวนี่คืออยู่นอกรถแบบนี้ ปึ้งตามกับ ตามพน <laughs> ชนกับเหล็กเป็นเสาโครงเหล็กแล้วก็หัวหลุดเลยโอ้โห โหดมากแล้วผมชอบฉากนี้มากแบบ เฮ้ย คือมันเป็นการตุยที่แบบโหด แล้วก็คาดไม่ได้ คาดเดาไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกฉากหนึ่งที่ชอบแล้วก็รู้สึกว่า มันคาดเดาไม่ได้เลยอีกอันหนึ่งก็คือฉากที่นางโดนปากกา ผมจำชื่อไม่ได้แล้วอะนางโดนปากกาจิ้มตรงตาเนาะแล้วแบบมันยังไม่ได้เข้าไปลึกนะ แล้วผีบุษบาเนี่ยก็เลยเรียกแม่นางขึ้นมาแม่ช่วยหนูด้วยหนูเจ็บนะครับแม่นางก็วิ่งขึ้นมาลูกเป็นอะไรนะครับดึงประตูปึ้ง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 แล้วก็ดันประตูเข้ามาปังนะครับทำให้ปากกาที่เสียบอยู่ทะลุเข้าไป ตุยนะครับ โคตรชอบนะครับมันดูแปลกใหม่ดีนะครับมันเป็นการทำฉากสยองขวัญที่ดูไปมีความเป็นหนังฝรั่งดี แล้วผมรู้สึกว่าเขาให้บุษบาเนี่ยเป็นผีที่มีความเป็น monster หน่อยๆที่เห็นทุกคนมองเห็น ทุกคนสัมผัสได้ว่านางมีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นางก็ไล่ฆ่าแบบเอาเป็นเอาตายแล้วก็ให้เห็นกันแบบจะๆนะครับชอบที่มันดูมีความเป็นผีแล้วก็บวกความ monster บวกความโหดเข้าไป รู้สึกว่ามัน สนุก มันดีนะครับแต่ก็มีบางฉากที่ผมรู้สึกว่าก็ตลกดีนะเช่น ฉากที่นางเดินเข้าไปในห้องสอบทุกคนมองเห็นหมดเลยแล้วนางก็ไปยกมือ หนูยังไม่ได้ข้อสอบค่ะ <laughs> ผมก้างเลยนะฉากนั้น เป็นผีแล้วยังไม่ได้สอบแล้วเนี่ยต้องมาตามสอบนะครับแล้วก็ฉากที่นางเข้าสิงครูพละครูพละก็ถอดกางเกงออกมาใครอยากจะดู ไม่เคยเห็นนะครับก็ตลกดีนะครับก็ตลกดีนะครับ ฉากอีกฉากนึงยังไม่จบนะผมขอย้อนกลับไปฉากต้นเรื่องของความไม่สมเหตุสมผลก็คือ มันจะมีฉากหนึ่งที่นางหยาเนี่ยโดน เขาเรียกว่าโดนแกล้งในห้องน้ำ เหมือนกับผูกติดไว้กับผนังห้องน้ำเอาผมหรือว่าอะไรนะ ไม่ใช่ผมสิเหมือนอะไรสักอย่างน่ะที่มัดนางเอาไว้แล้วนางก็ <coughs> ยืนขึ้นหยาลูก stand up ยืนขึ้นจะนั่งอยู่ทำไมยืน ไม่เข้าใจยืนก็จบนะครับหรือไม่ก็นั่งยองๆแล้วก็ ถอดออกสิ อันนี้ไม่เข้าใจอันนี้ไม่เข้าใจนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ เอาเป็นว่ามาประเด็น ท้ายๆแล้วกัน ฉากพีคแล้วก็ฉากจบ ปมต่างๆที่ถูกเฉลย ก็อันนั่นแหละท้ายที่สุดแล้วก็มีหนึ่งในผู้หญิงที่อยู่ในแก๊งเนี่ยนางเป็นโรคไม่ใช่เป็นเอาเป็นว่าเป็นคนเสพติดความเจ็บปวดเป็นคนที่เสพติดความเจ็บปวดประมาณว่าแบบเห็นใครเจ็บปวด ชอบ ฟิน แล้วก็แบบอินอยู่ข้างใน แบบชอบมากๆเสพติดมากๆจึงทำให้ต้องปลุกผีบุษบาเนี่ยมาไล่จัดการคนที่ทำให้นางตุย ประมาณนั้นเลยนะ ซึ่ง ถามว่าโอเคไหม ผมว่าโอเคนะที่ใส่เข้ามาประมาณนี้ แต่หนึ่งเลย เราไม่มีหินหรือว่าเราไม่ได้รับ เขาเรียกว่าคำใบ้อะไรเลยจากผู้กำกับว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย มีความชอบเสพติดความเจ็บปวดนะ แอบอยากให้ใส่เข้ามาให้เห็นนะว่า เขาชอบนะ ที่จริงมันมีฉากนึงแหละฉากที่นางแบบเอ๊ะฉันเหยียบขี้หมามาเช็ดรองเท้าให้หน่อยสิ ซึ่งนางก็เดินเข้าไปเช็ดรองเท้าให้ ซึ่งมุมมองของคนดูก็มองแค่ว่า โอ้โหโดนบูลลี่อีกแล้ว เอาไว้ทำไมเนี่ย จัดการเลยอย่างเงี้ยครับ แต่ว่านั่นแหละหนังไม่ได้แบบ ผู้กำกับไม่ได้ใส่มาให้เราเห็นว่าอ๋อนางชอบนะ นางดูแบบไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรรู้สึก อินกับการโดนทำร้ายด้วยซ้ำคือใส่มาให้เห็นหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ดีๆมาปัง ทำไมอ่ะกูรักของกูมาดีๆทำไมมึงต้องมาทำให้เขาตุยด้วย แอบอยากเห็นอะไรหน่อย คำใบ้นะใส่มาให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ไม่ได้มีเข้ามาแล้วก็เลยรู้สึกว่าการเฉลยปมตอนท้ายของสาวที่ชอบความเจ็บปวดเนี่ยมันเลยดูเบาๆมันดูแบบ เอ้าเหรอ เอ้ายังไงตอนไหนวะอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยงงแล้ว นางไป เขาเรียกว่า ทำเรื่องพวกนี้กับ หมอผี ตอนไหน เอ๊ะเหมือนในเรื่องเขาบอกว่ามี ญาติเป็นหมอผีไหมก็ไม่ได้บอกเอ้าแล้วมันมาอย่างนั่นแหละมันตั้งคำถามเต็มไปหมดเลยว่าทำไมเขาทำอะไรพวกนั้นนะครับ นั่นก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าการเฉลยมัน โอเคแหละพีคแต่มันไม่สุด มันไม่สุดมันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ความสมเหตุสมผลของผีหมายเลข13เนี่ย ผมรู้สึกว่าเอาจริงนะ คือนางก็ไม่ใช่คนดีอะไรเข้าใจไหมครับก็แกล้งคนอื่นไปทั่วเนี่ย ก็คือรังแกคนอื่นบูลลี่คนอื่นนู่นนี่นั่นมันต้องมีสักวันหนึ่งอะที่คนมันรับไม่ได้ความอดทนของคนเรามันมีแบบจุดแบบขีดจำกัด เขาก็ต้องลุกมาทำอะไรพวกนั้นเอาจริงๆตอนที่ดูเนี่ยพวกนี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำอะไรนางด้วยซ้ำนะครับไม่ได้ตั้งใจที่จะให้นางแบบตุยขนาดนั้นคือแบบโอเคมึงขอร้องขอชีวิตใช่ไหมโอเคงั้นกูไม่ทำอะไรก็ได้โอเคปล่อย ยังยืนขึ้นมาแล้วก็จบวิ่งมาบีบคอจินอยู่นะครับก็เลยแบบ ก็ต้องป้องกันตัวเองเข้าใจไหมฮะ ก็เลยผลักนางออกนางก็เป็นอุบัติเหตุทำให้นางต้องตุยไป ก็มึงนิสัยไม่ดีอ่ะ ก็โดนซะบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือแอบคิดตรงนี้นะครับกลายเป็นว่าโอเคนิสัยไม่ดีตายไปแล้วยิ่งแย่เข้าไปใหญ่มาตามจัดการคนอื่นที่เขาก็แค่ป้องกันตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แอบอยากให้ มันมีความอำมหิตของเพื่อนๆนางเนี่ยที่ไปรุมทำร้ายนางเนี่ยมากกว่านี้ คือมันสมเหตุสมผลที่เขาจะป้องกันตัวเองเข้าใจไหมครับแบบเฮ้ยก็มึงทำกูอ่ะกูจะยอมให้มึงทำอยู่ฝ่ายเดียวทำไมล่ะใช่ไหมครับ มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ ก็ ถูกแล้วนี่ก็ไปแกล้งเขาเนี่ยก็โดนเอาคืนซะบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่มันพลาดไงมันก็เลยตุยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็นั่นแหละ เนาะ แล้วก็อีกอย่างนึงที่ไม่สมเหตุสมผลก็คือ กล้องวงจรปิดจับได้ว่านางเดินขึ้นบันไดไปนะแล้วก็หายเข้าไปในโรงยิมแล้วก็ไปโผล่อีกทีว่าผูกคอตุยในห้องในโรงยิมแล้ว กล้องวงจรปิด มีอยู่ตรงบันได แต่ในโรงยิมที่เป็นจุดที่เด็กทุกคนรวมตัวกันเป็นจุดที่สำคัญมากๆที่ เอาไว้ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น ไม่มีกล้องวงจรปิด ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ อันนี้คือไม่สมเหตุสมผลอีกหนึ่งนะครับ ขอเถอะนะครับ มันควรจะมีการเล่าที่มันแบบ ให้เราแบบเฮ้ยกล้องวงจรปิดเสียพอดีอะไรเงี้ยก็ได้แบบหยอดมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็นั่นแหละ เนาะหลายๆอย่างมันก็ดู อย่างที่ผมบอกว่าการเล่าเรื่องการโดนหลอกการตามล้างแค้นนู่นนั่นสนุกมากแบบชอบแปลกใหม่นะครับแต่ว่าพอเฉลยออกมาเนี่ยมันดูเบาบางมันดูไม่สมเหตุสมผลที่นางจะต้องไปทำอะไรพวกนั้นคือแบบ ในหัวมันตีกันอะผมก็ว่าเอ้าก็ถูกแล้วนี่ก็ไปทำเขาไว้เนี่ยเขาก็ต้องทำคืนปะ แล้วมาโกรธมาอะไรเขามาตามจัดการเขาทำไมก็ เนี่ยเขาให้โอกาสแล้วก็ยังลุกมาที่จะมาต่อต้านเขาอยู่ดีเนี่ย อะไรเนี่ย <laughs> วันนี้คือมันตั้งคำถามในหัวตลอดเวลาเอาจริงคือ ไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เชียร์ใครเลยในเรื่องนี้นะไม่ได้เชียร์ให้ใครรอดไม่ได้เชียร์ให้ใครไปรู้สึกว่า ก็พอๆกันน่ะอะไรก็ไม่รู้นะครับจริงๆผมแอบเชียร์ฝั่งเหยื่อด้วยซ้ำผมแอบเชียร์ฝั่งเหยื่อด้วยซ้ำว่าแบบ ก็มึงทำแบบนี้กับกูอะ แบบป้องกันตัวเองป่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ คือทำไมอะ ทำร้ายคนอื่นได้แต่คนอื่นทำคืนไม่ได้อย่างงี้หรออะไรอย่างเงี้ยครับ เนาะ แล้วพอมาตอนท้ายผมยังรู้สึกแบบ ประเด็นคือนางเป็นผีที่ไม่ดีเป็นคนก็ไม่ดีและเป็นผีก็ไม่ดีแล้วตอนจบยังให้นางได้มาสิงร่างของจินอีก คือจินนางก็แค่ปกป้องตัวเองว่าแบบเฮ้ย ก็ทำร้ายคนอื่นทำไมอ่ะ ก็ต้องสู้กลับ แต่ว่าอยู่ดีๆตอนท้ายก็อ่ะโอเคมาสิงร่างของจิน นะครับสรุปว่าอีผีบุษบาเนี่ยก็ได้กลับมาเป็นมนุษย์ที่มาสิงร่างคนอื่นอยู่ แล้วก็ อีน้องที่ชอบความเจ็บปวดของเราก็ได้ไปเช็ดเท้าให้ต่อที่ไปเหยียบขี้หมามา โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนตัวนะครับชอบหนังไทยประมาณนี้ที่มันมีความแปลกใหม่ ฉากตายที่แปลกใหม่ ความลุ้นระทึกที่แปลกใหม่ jump scare ที่ใส่เข้ามาเนี่ย เราแทบเดาไม่ออกเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ผมชอบหนังที่เราเดาทางไม่ได้แบบนี้นะเพราะมันสนุกดี ในแง่ของการแบบทำให้แต่ละเหยื่อแต่ละคนเนี่ยตุยยังไงนะครับ ก็เป็นอีกความแปลกใหม่หนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนไปดูใน Netflix นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรีวิวเรื่องนี้ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ Mr. Steve กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ